ค่ะทุกคนวันนี้จะพามาทานชาบูแบรนด์นี้นะคะ แบรนด์นี้ค่ะทุกคนค่ะโต๊ะชาบูแบรนด์นี้นะคะ ทุกคนแบรนด์นี้เปิดมาทั้งหมด สิบสี่ ปีเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรทานกันบ้างนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านชาบูราคาเบาๆนะคะ มีทั้งเนื้อและหมูนะคะทุกคนบรรยากาศภายในร้านจ้ะเคล็ดลับในการทานนะคะทุกคน ซอสแรกจะเป็นซอสสุกี้ผสมกับซอสงานะคะ เป็นเซตน้ำมีสองสูตรนะคะทุกคนเป็นซุปใส่กับจิ้มสองสูตรค่ะสูตรงากับสูตรมาล่าผสมกันแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้นะคะตามด้วยชีสนะคะทุกอย่างเป็น à la carte นะคะทุกคนไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะคะนี่เป็นซุปผักมีเซตเนื้อนะทุกคนตามด้วยของหวานนะคะทุกคนหวานวันนี้ต้อง